จะเอ๋ <laughs> โอเคครับผม ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย น้ำตาจะไหล โอเค สวัสดีตอนกลางเว็นครับผม ผู้สาวส่ำน้อย โอเคนะครับเนาะ วันนี้พี่เอจะมาทำงานครับผม มาทำงานตัดฟืนตัดไม้ตัดไรครับผม นี่ครับ พิกัดวัดป่าดงกระนวนครับผม นี่ครับ เฮาบ่ได้ตัดไม้เป็นนะครับ เฮาตัดเฉพาะฟืนที่มันตายครับผม หาอยู่หากินสไตล์ผมครับ ผู้บ่าวไทบ้านผม ไม่หล่อแต่เร้าใจ ไม่ใหญ่แต่ขยันซอยครับผม ซอยยิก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  โอเคนะครับนะ ผู้สาวส่ำน้อย วันนี้พี่จะไปขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ พี่ อันนี้ไม่ชุดอาวุธนะครับ นี่ มันจะขอเป็นชุดทำงานของผม ทำทำทำ <laughs> โอ้ย จับลงหัวนมใหม่นะครับ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม <laughs> เฮ้ย ยังวะ ยังวะ นี่ครับผม บูชาอุปัชฌาย์นี้ยังผมจะอ่านออก ผมไม่ถนัดภาษาบาลีครับผม ถนัดแต่ภาษากะหรี่ครับผม <laughs> 10 20 30 40 โอเคนะครับนะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ นี่ครับผม โอ้ยเนาะ ชีวิตแต่ละมื้อของไอ้หนุ่มพเนจรคนนี้ครับผม ทำเวียกทำงาน โอ้ ไม่รวยสักทีครับผม ผมอยากผมเบิดความพยายามด้วยครับ บัดนี้เนาะ นี่ครับ วันนี้ขออนุญาตโชว์วิวครับ โชว์วิว เปลี่ยนเสื้อผ้าผู้สาวส่ำน้อยเบิ่ง หัวนมชมพู หัวนมดำนี่ครับ จะจอบเบิ่งเด้อ ทิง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  <laughs> โอเคนะ ผู้สาวส่ำน้อย อ๋อ กรุณาเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ สุภาพสตรีมีครรภ์และหญิงชราควรเข้าห้องน้ำ ผมไม่ได้จะเยี่ยวแตกครับ เพราะเห็นซิกแพคผมครับ เบอร์ <laughs> หากินมาเลย โอเคนะครับ ผู้สาวส่ำน้อย วันนี้พี่จะลุยภารกิจตามล่าหาคนมาแก้ของครับผม นี่ครับผม ทำตาม ทำตาม <laughs> หากินมาเลย โอเคนะ ผู้สาวส่ำน้อย วันนี้พี่จะทำงานแล้วครับนี่ครับ โอ้ย หาอยู่หากินสไตล์ผมแต่ละมื้อแต่ละวัน โอ้ย แต่มันยาก เวียกยากการยากงานนะครับนะ ผู้สาวส่ำน้อย นะ เมื่อไหร่จะรวยสักทีครับผม <laughs> โอ้ย แล้วยามมึงรวยกูนะเนาะ แต่ผู้อื่นเขาเกิดก่อนผมก็ยังบ่รวยจักเทื่อ ผมสิมีเงินอีหยังเด้อ ภาษาคนรวยนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอเคนะครับเนาะ วันนี้พี่จะทำภารกิจตามล่าหาคนมาแก้ครับผม ลุย <sighs> จังไรวันนี้จิตแจ่มใสครับผม นี่ครับผม <sighs> เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไคลหำย้อย <laughs> ห่างเลย โอเคนะครับนะ ผู้สาวส่ำน้อย วันนี้พี่จะลุยงานแล้วครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา โอ้แม่เสียเวลา ลุย จ๊ะเอ๋